ภาพยนตร์ HUNGER คนหิวเกมกระหายคว้ารางวัลใหญ่ระดับเอเชีย นับเป็นความภาคภูมิใจของการภาพยนตร์ไทยอีกครั้ง เมื่อ HUNGER คนหิวเกมกระหาย ฝีมือการกำกับของ สิทธิสิริมงคลสิริ นำแสดงโดย ปีเตอร์นพชัย ออกแบบชุติมนต์และการสวัสดิวัฒน์ณอยุธยาที่ล่าสุดได้รับรางวัลสุดยิ่งใหญ่ Best Feature Film จากงาน Asian Academy Creative Award AACA ประจำปี 2023 จัดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์ คงเดช จาตุรันรัศมี ผู้อำนวยการสร้างและเขียนบทเผยว่า HUNGER คือภาพยนตร์ที่ถูกคิดตั้งแต่แรกแล้วว่าจะพูดถึงประเด็นที่ร่วมสมัยกับคนทั้งโลก ในยุคสมัยที่เศรษฐกิจทั่วโลกกำลังวิกฤต แต่ในวงการอาหารกลับกลายเป็นยุคที่เฟื่องฟูอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อาหารที่เราเลือกกินกลายเป็นเครื่องแบ่งชนชั้นที่ชัดเจนที่สุดในเวลานี้ เพราะทุกวันนี้คนกินกันด้วยความรู้สึกมากกว่ารสชาติ ประกอบกับมันคือวงการที่มีทั้งความเข้มงวด ความเดือดดาลแบบที่คนภายนอกน้อยคนอาจจะได้เคยสัมผัส การได้รับรางวัลนี้ถือเป็นทั้งกำลังใจ และเป็นการเฉลิมฉลองให้ทีมงานนักแสดง และผู้กำกับที่มาร่วมกันผลักดันให้เรื่องราวของมนุษย์ที่เราตั้งใจถ่ายทอดออกมา สามารถเข้าถึงคนทั้งโลกได้สำเร็จอย่างงดงาม ด้าน สิทธิสิริมงคลสิริ ผู้กำกับกล่าวถึงความสำเร็จในครั้งนี้ว่า ยินดีมากที่ภาพยนตร์เรื่อง HUNGER ได้รับการยอมรับในเวทีนานาชาติ รางวัลที่ได้รับเป็นกำลังใจให้ผมรวมถึงทีมงานทุกคนที่ทุ่มเททำภาพยนตร์เรื่องนี้ และขอขอบคุณผู้ชมจากทั่วภูมิภาคอาเซียนที่ให้ความสนใจและตอบรับภาพยนตร์ HUNGER จากประเทศไทยเรื่องนี้ นายเอนเตอร์เทน